สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ย่าอยู่ที่ป่านะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้พี่ย่าจะได้เห็ดไหมนะคะเพื่อนๆ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปลุ้นกันค่ะ คงจะถูกใจเพื่อนๆ ที่ชอบให้ตัดขาแบบระมัดระวัง โอ้โห งามแท้แม่เจ้าเอ๋ย ป๊าด งามเนาะเพื่อน ดูดิ ดูแข้งขาจะอวบใหญ่ไปไหน ป๊าด เพื่อนๆ โอ้ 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 ขออภัย งามมาก งามมากเลยค่ะทุกคน มงต้องลงค่ะ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเพื่อนนะ เรามาลุ้นกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปิดหลุม ทุกคน ดูความอ่อน ดูค่ะ งามมากเลยค่ะเพื่อน ชื่นชมนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาตัดขากันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวฤดูหนาวเขาก็จะไม่มาให้เราเก็บแล้วนะคะ ฤดูหนาวก็จะไม่มีเห็ดผึ้งหวานให้เราเก็บแล้ว ต้องรอปีหน้าค่ะ เพราะฤดูนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะเพื่อน นี่จ้ะ งามเนาะเพื่อนเนาะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนๆทุกคนคะ มาเก็บเห็ดกับพี่ย่านะคะ สองดอกนี้มีซ่อนอยู่ข้างใต้ค่ะ แล้วแงะขึ้นไปก็มีอีกดอกหนึ่งตั้งจนโทนอยู่ตรงโน้นค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาถอนกันเลยค่ะเพื่อน อีกหลุมค่ะ เดี๋ยวไปเอาดอกนู้นกัน อันนี้เป็นเห็ดตับเต่านะคะ หรือเห็ดผึ้งทาม หรือว่าเห็ดตับควาย ประเทศเดนมาร์กเรียกว่าอินดิงโก นี่ค่ะ เขาโดนน้ำค่ะเพื่อนๆ โดนฝนเมื่อคืนนะคะ เดี๋ยวลองตัดดูค่ะ ดีอยู่ค่ะ โอเคอยู่ ได้อยู่ค่ะ พี่ย่าตัดขาเห็ดเป็นยังไงบ้างคะทุกคน วันนี้ นี่ค่ะ โอ้ ดอกนี้ไม่ได้ ไม่รอดค่ะ ดอกนี้ไม่รอดจ้าเพื่อน โอ้ ไม่รอดจ้ะ โอ้ย ดอกก็ไม่ได้ค่ะ มีหนอนจ้ะ เดี๋ยวพี่ย่าผ่าดูดีกว่านะคะทุกคน โอ้ย ทุกคน ไม่รอด ดูดอกนี้จ้ะ โอ้ย โอ้ย ดอกนี้ได้อยู่ เอาดอกนี้ค่ะ เราเอาดอกนี้ไปจ้าเพื่อน ก็จะ ตรงมีแมงเราก็ตัดออก เห็ดพวกนี้อร่อยกรุบกรอบ นี่จ้ะ นี่ ได้ดอกเดียวจ้ะ ไปค่ะ ทุกคน ไม่รู้ฝรั่งที่เขาจอดรถไว้ข้างหน้านะ เขาหาเห็ดยังไง พี่ย่าว่าแล้วว่าหายังไงก็สู้ตาคนไทยไม่ได้หรอก พวกเราตาดีกว่าเขาเยอะค่ะทุกคน นี่ค่ะ งามมากค่ะ ฮาดีนะคะทุกคน ฝรั่งหาเห็ด <laughs> ตลกดีค่ะเพื่อน อันนี้เป็น Karl johan หรือว่าเห็ดผึ้งหวาน นี่จ้ะ ปิดหลุมค่ะ ไปค่ะเพื่อน งามจนขาแตกค่ะ ผึ้งเกาลัดค่ะ นู่นอีกดอกหนึ่งค่ะ เห็นแต่ไกลเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นแต่หัวดำๆ ค่ะทุกคน ผึ้งหวานค่ะ โอ้ย ทำไมวันนี้พี่ย่าโชคดีจังเลยอะทุกคน ทุกคน เขาไม่ได้มีดอกเดียวนะ เขามีลูกของเขาด้วย นี่ค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเรามาตัดขากันเลยจ้ะทุกคน ไม่รู้จะได้ไหมนะ ดอกนี้รู้สึกนิ่มๆ แต่ดอกนี้แข็งค่ะ มาค่ะ ตัดขา อุ้ย ว่าแล้ว นี่ค่ะ ไม่ได้จ้ะ กินหมดแล้วจ้ะ มาดูตรงนี้ ดอกนี้ได้เด้อ นี่ค่ะ หัวสวยค่ะ มีความหัวสวย ไปค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน สวยมาก ว้าว คือได้ฝนนะคะทุกคนค่ะ คือนางได้ฝน พอนางได้ฝนปุ๊บนางก็ขึ้นมาใหญ่เลยนะคะ มาจ้า เรามาถอนกันเลยจ้าทุกคน นี่ค่ะ แบตเตอรี่พี่ย่าจะหมดนะคะ เขาก็เลยขึ้นมาเตือนว่าแบตเตอรี่เหลืออีก 20% จะให้ปิดเลยไหม เขาบอก พี่ย่าใช้กล้องของ iPhone 12 Pro นะคะ ถ่ายค่ะ แบตจะหมดค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ อู้ ดอกใหญ่อวบมากเลยจ้ะทุกคน ค่ะ ไปค่ะ เห็ดผึ้งเกาลัดค่ะทุกคน ดอกใหญ่งามอวบอิ่มมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ไปจ้ะ แบตเตอรี่จะหมดค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งน้อยของป้าวินะคะ งามมากๆเลยค่ะ แต่พี่ยาจะเอาสองดอกนี้นะคะ นี่จ้ะ พี่ยาจะเอาสองดอกนี้จ้า อันนั้นก็คือบานแล้ว ไม่เอาแล้วจ้ะ เอาแค่นี้จ้ะ โอ้โห โดนกินจนโบค่ะเพื่อน เอาไม่ได้จ้ะ แต่ดอกแข็งนะคะ ดอกแข็งค่ะ แต่ว่าโดนกินเสียแล้วนะคะ เอาไว้เหมือนเดิมค่ะ เอาไว้ให้เขาอยู่ที่ป่านี่แหละค่ะ เสียดายจัง ทุกคนค่ะ มีหลายดอกนะคะ ตรงนี้ที่เขากำลังจะขึ้นนะคะทุกคน ตรงนี้เดิน เนี่ยค่ะ ถ้าเอาไว้ปุ๊บเขาก็จะโดนแมลงแทะแมลงกินอย่างเงี้ยค่ะเพื่อน ก็คือจะเอาไม่ได้นะคะ ถ้าปล่อยไว้นี่คือโดนสรรพสัตว์กินหมดค่ะ นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็กำลังขึ้นค่ะเพื่อน ตออ้อแตแอนี่ นี่อีกสองดอก นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้คือโดนกินไปแล้วนะคะ นี่โดนกินไปแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวนะเพื่อน ตรงนี้มีอีกสองดอกค่ะ มีนี่ดอกหนึ่ง แล้วก็มีตรงนี้เป็นเห็ดน้ำหมากโดนกินไปแล้วจ้ะ มันเอาไว้ไม่ได้จริงๆทุกคน อย่าหาว่าพี่ย่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ มันเอาไว้แล้วปุ๊บ คือสรรพสัตว์กินหมดอะค่ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน ดอกเนี้ยโดนกินไปแล้ว แต่พี่ย่าก็จะเก็บเขาไปด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าเสียดายค่ะ แต่ว่าดอกนี้กับสองดอกนี้ พี่ย่าไม่เก็บค่ะ เอาไว้นี่แหละ ใครจะเก็บก็ให้เขาเก็บ แมลงจะกินก็ให้เขากินไปค่ะ ไปค่ะเพื่อน เดินวนไปวนมา เจอดอกนี้อีกดอกหนึ่งค่ะเพื่อน นี่ค่ะ ก็ต้องเอาไปแหละ เพื่อนๆดูดอกนี้ค่ะ ไม่รู้จะได้ไหมนะคะ ใกล้ๆกับดอกเล็กเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ไม่น่าจะได้นะเพื่อนๆ เพราะว่าจับดูแล้ว ไม่ได้ค่ะ นี่ไง นี่ไง นิ่ม ไม่ได้ค่ะ น่ะ เห็นไหม เพื่อนๆ ดอกเมื่อกี้ที่พี่ย่าถมไว้อยู่ตรงนี้ เห็นไหม อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วไล่ลงมา ที่พี่ย่าปิดเอาไว้ ไล่ลงมานี่ค่ะ ดอกเล็กกำลังจะขึ้น แล้วนี่มีอีกดอกหนึ่ง ไม่เก็บค่ะ ไปค่ะทุกคน ไปจ้ะ อุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว เพื่อนๆ ยังไม่ทันได้ปิดกล้องหรอก นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ แล้วก็ มีนี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้เก็บได้จ้ะ อุ๊ย ไม่ได้จ้ะ โดนกิน น่าจ้ะ ไม่ได้ค่ะ คือเอาไว้ไม่ได้จริงๆทุกคน เอาไว้นี่ก็คือเนี่ย สรรพสัตว์กินหมดค่ะ เสียดายจัง ไม่ได้เนาะ งั้น พี่ย่าว่าพี่ย่าเอาดอกนี้ไปนะทุกคน อย่าว่ากันนะ ไปค่ะ งั้นดอกนี้เราก็คงต้องเอาไปแล้วแหละเพื่อนๆ เนี่ย เนี่ยค่ะ ดอกนี้ไว้ก่อน นี่ไว้ก่อน ไปค่ะ ไปค่ะ ทุกคน เจอตรงนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ แต่ไม่น่าได้ ไม่น่ารอด น่ะ เห็นไหม นิ่ม เนี่ย เอาไว้ไม่ได้ค่ะ คือ เอาไว้ไม่ได้เลยเห็ดป่านี้ นิ่มหมดค่ะ เนี่ย นั่น เห็นไหม โดนกิน ไม่ได้จ้ะ ไปค่ะ ช่วงนี้เป็นดงเห็ดตะปูค่ะทุกคน ยังอ่อนอยู่ค่ะ